สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อาร์มสวัสดีค่ะ พี่สวัสดีก่อนเร็ว
อันนี้
มาพี่อาร์มเข้ามาก่อน แต่ว่าวันนี้เรามาแบบกึ่งหน้าสดนะ ใส่ฟิลเตอร์เราด้วย ขอร้อง สวัสดีค่ะทุกๆคนก็ทักทายเป็นทางการอีกครั้งนะคะ วันนี้มุกมากับซูชิค่ะชิทักทายแฟนๆหน่อยมองกล้องหน่อย ให้ความร่วมมือสุดยอดวันนี้เรามาในธีม One Day with Sushi นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะพาซูชิไปไหนบ้าง ดูจากความล้วนแล้ว เราคงต้องอยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหน ต้องบอกว่าวันนี้เรามีกิจกรรมเยอะมาก Star Cam อะ exclusive ตลอดเลยนะ ได้ทุกอย่างที่เป็นอะไรที่แบบใหม่อะเหตุผลที่มุกมาอยู่ที่นี่ เพราะว่าเมื่อวานมีงาน แล้วมุกเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ชอบการตื่นเช้า ก็เลยแบบมาจองโรงแรมแถวนี้แล้วก็นัดพี่ๆมาค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมี Q&A นะคะคำถามเกี่ยวกับซูชิเพื่อที่จะให้รู้จักซูชิมากขึ้นนะคะ Q&A with sushi เริ่ม
ตอนเจอซูชิครั้งแรกอะได้มายังไง
เป็น feel อยากได้เพื่อนอะก่อนหน้านี้เราดูเรื่องสุนัขมาเยอะมากเป็นปีแล้วว่าเราอะอยากได้ เริ่มหยุดยาวแล้ว เราเริ่มรู้สึกว่าเรามีเวลาก็ซื้อเลย บินตรงจากเกาหลี ซูชิพันธุ์อะไรทำไมถึงสนใจซื้อมา ก็ชื่อพันธุ์ว่ามัลติโปค่ะ เป็นพุดเดิ้ล toy ผสมกับมอนทีส search หานิสัยก่อนนะว่าอยากได้สุนัขที่อยู่บ้านได้ แล้วก็เงียบเป็นหมาเรียบร้อย โอเค ใจเราได้มาวันแรกตรงธีมทุกอย่างเจียมเจียมพอผ่านไป3 วันโอ้โหทั้งวิ่งทั้งกัดเห่าคือทุกอย่างเอามาหมดเลยอะงงมากเหมือนได้สุนัขคนละตัวกับวันแรกอะ
เป็นเพศอะไร
เป็นเพศเมียแต่ว่าหลายคนเรียกว่าผู้ พี่ๆทุกคนเนี่ยจะลงท้ายด้วยครับนะครับนะครับ ซึ่งจริงๆมันควรจะเป็นค่ะเจ๊นี่มา
ทำไมถึงซื้อชูชิ
เพราะหนูชอบกินซูชิตอนแรกจะตั้งชื่อว่าอูนิก็เลยคิดว่าตัวที่2จะเอาอูนิเช พอกัดครั้งหนึ่งหนูก็ตีไม่กัดอีกแล้วนะชิ้นเนี้ยก็จะไปกัดชิ้นอื่นต่อ กิจวัตรประจำวันเขาอะเขาจะขึ้นมาเล่นขึ้นมานอนแป๊บหนึ่งก่อนนอนต้องขึ้นเตียง ไม่ขึ้นเตียงจะไม่นอนอะความดีของเขายังมีคือเขาไม่กวนเวลานอนนี่ค่ะ เราจะพามาดูอีกหนึ่งอย่างที่ซูชิกลัวที่สุดคือความสูง ใช่ไหมลูกดูวิวลูกอะไรก็ตามที่กำลังขึ้นเนินเขาจะแบบนิ่งเขาจะไม่ค่อยขยับ
แล้วพอเรามีซูชิมาอยู่รู้สึกอุ่นใจขึ้นมารู้สึก
อุ่นใจมากเหมือนมีผีตามตัว เดินตามทุกฝีก้าวอ่ะแม่ทำไรตามติดทุกฝีก้าวค่ะ
นางเป็นคนกินเก่งไหม
มากตอนแรกๆอะได้มาใช่ไหมร้านบอกว่าแค่2 ช้อนค่ะพี่ แต่ว่าเหมือนนางไม่อิ่มอะทุกวันนี้แบบกินทิชชู่ กินทุกวันตื่นมาแล้วห้องทิชชู่เต็มเลยชี้พักนะต้องพักมันไม่ใช่ของกินนะหนูก็ยังกินหนูก็เลยต้มผักให้กินเป็นแบบออเดิร์ฟมันก็ไม่อิ่มก็เลยพอแค่นี้ลูกจบที่3ช้อนเท่านั้นได้เวลาแล้วนะคะเดี๋ยวมุกขอไปอาบน้ำสระผมก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะบ๊ายบายเจอกัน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  อาบน้ำสระผมเสร็จแล้วนะคะแล้วซูชิก็เอาไปแล้วนะคะซูชิ เป็นหมาสมาธิสั้นมากกว่าจะเห็นนั่ง ปล่อยให้เขาไปเดินเล่นก่อนเลยค่ะตอนนี้เราก็สระผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะผมสรวยสวยตรงมาก
เห็นมุกเล่าให้ฟังว่าช่วงก็เอาซูชิไปนอนบนเตียงด้วยคอเคลียร์เยอะเงี้ยผมเราไม่มีปัญหาหรอ
เรานอนกับพื้นอะไรเงี้ยจุดแรกที่เขาจะมาคือผมเขาก็จะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวอย่างอร่อยอร่อยค่อนข้างมีกิจกรรมอะไรหลายอย่างกับซูชิค่ะแต่ว่าตัวมุกก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับผมนะคะแต่ว่าเพื่อนที่เลี้ยงน้องหมาด้วยกันอะไรเงี้ยบางคนก็มีปัญหาเกี่ยวกับหนังศีรษะอาจจะมีคันแล้วก็แบบอาจจะมีเชื้อราบ้างคือถ้าเราดูแลผมดีเนี่ยบวกกับผลิตภัณฑ์ที่ดีเนี่ยรับรองว่าปัญหาทุกอย่างจะหายไปเลยค่ะวันนี้เราก็จะมาขายตรงๆอีกแล้วค่ะนี่เลยค่ะเห็นมุกก็ต้องมี2ตัวนี้นะคะแชมพูสมุนไพรมะกรูดดอกบัวคู่แล้วก็ครีมนวดผมสมุนไพรมะกรูดดอกบัวคู่ค่ะไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยก็ต้องเอาไปแค่2ตัวนี้รับรองว่าผมเป๊ะไม่ว่าจะกิจกรรมอะไรก็ผ่านได้ทุกกิจกรรมค่ะหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าและก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะคะหรือว่าทางออนไลน์ก็ได้ที่ Lazada และก็ Shopee ค่ะ ต่อไปนะคะมุกจะมาแต่งหน้าแบบ everyday look คือแฟนๆหลายๆคนเนี่ยอยากให้มุกแต่งหน้าให้ดูมากๆปกติอะถ้ามุกอยู่บ้านอะมุกจะแต่งหน้าแบบเบามากสีอายแชโดว์เนี่ยแทบจะสีเดียวเลยอะใช้มือแบบจิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็แบบตึ๊ดๆเสร็จออกจากบ้านปกติเนี่ยหลายๆคนอาจจะเห็นมุกแมนๆนะคะแต่วันนี้เราจะเปลี่ยนมาเป็น beauty blogger <laughs> เราไม่แมนแล้วนะ คือจะรอดไหมจิ้มสีก็มั่วเนี่ย
มุกพูดอย่างนี้ว่าปกติ
ขาวไป ไม่รอดแล้วแหละ beauty blogger ก็ พัง รายการเราเรียวๆเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ออกมาดีปกติอะมุกใช้เวลาแต่งหน้าเองประมาณ10นาทีกระเป๋าเมคอัพอะนี่คือแค่นี้นะแต่ถ้าไปเจอที่บ้านอะมีเป็น10ตู้เลยนะมีแต่ไม่ใช้คือเราก็ไม่ได้เก่งแต่ว่าเราซื้อเก็บไว้กลับบ้านเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่ามันมีความสุขนะตั้งแต่เปิดคลิปมาต้องบอกว่าเราลองพื้นไปแล้วประมาณนึงแล้วก็เขียนคิ้วต่อไปเราจะแค่แบบแค่ตา จมูกปากมาเดี๋ยวเราจะคัดเบ้าเป็น glitter อ่อนๆนะคะก็เข้ากับชุดอะไรก็ตามสองสีเนี้ยโอเค EP ที่แล้วนะคะเรา extreme หน่อย EP นี้เราจะมาแบบสวยงาม oh my god ตาไม่เท่ากัน มันดูทุลักทุเลเนาะเอาละค่ะทุกคนตาเสร็จแล้วเห็นสีเปล่าประกายมุก
ว่าเนี่ย อาจจะไม่เห็นมาก
ใช้สีเข้มก็ไม่ได้ จะยิ่งแบบดึงให้ตาดุไปเลย บางวันอะลงสีผิดหน้าเหวี่ยงทั้งวันเลย เราจะใส่ shimmer สงสารพี่เขา ไม่โป๊ะ โอ้ยเฮ้ยได้พี่เฮ้ย
ทางภาพพอไม่ต้องโชว์องจริง
หนูว่าดีขึ้นนะพี่พอมี shimmer กลัว ชิทาลิปไหมลูกจ้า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 ปัดแก้มแล้วสองข้าง ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ทาลิป เป็นคนชอบลิปผสม gloss matte แต่ชุ่มชื้น เพราะว่ามุกเป็นคนปากแห้งมาก คือ matte มากๆนี่คือพังเลยอะ แล้วว่าเราแต่งหน้าดีนะ มันค่อนข้างธรรมชาติ เสร็จแล้วค่ะ everyday look ของมุกสำหรับมุกก็จะเป็นลุคเบาๆ แค่นี้ใส่ๆออกจากบ้าน เดี๋ยวมุกไปแต่งเพิ่มอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่าง เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีกิจกรรมอะไรต่อไปค่ะ แต่งหน้าแต่งตัวเรียบร้อย เราออกไปเที่ยวเราต้องสวย พร้อมแล้ว เห็นพี่ๆทีมงานบอกว่ามีเกมให้เล่นจะแกล้งหนูเหมือน
เล่นไหน
EP ที่แล้วอีกไหม
ไม่เคยแกล้ง
ไม่เคยแกล้ง เอาง่ายๆสองถุงเนี้ย มีถุงที่ดีกับถุงไม่ดีหรือไม่ดีแล้วไม่ดี
ไม่บอก
เชื่ออะไรไม่ได้รายการเนี้ยชิไม่ต้องเดินไปเลือกสักอันลูกเดินตรงเข้าป่าไปกลัวมากๆจะปังหรือจะบ้ง ชิเสี่ยงดวงกับหนูนะลูก ไป สุดยอด
เร็วเร็วโดมมาไหนโดมเร็วเร็วเร็ว
ชิน่าจะจบที่มันม่วง
เอ้
เอ๊
ย
และนี่นะคะก็คือชุดที่ซูชิเสี่ยงดวงเลือกมาให้ค่ะ น่ากลัวมากๆ ไปไหนครับเนี่ย โอ้ my god เรามาดูอันนี้กันดีกว่า เฮ้ยแน่นอน
ปังปะ
จัดจ้านมีดนตรีนี่ได้เลยนะ
ตัวจัดขนาดนี้
ครบแล้วค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างที่พี่ทีมงานให้ใส่มาค่ะ จะให้หนูไปซื้ออะไร3 ร้านเลยเหรอ
ใช่30 นาทีในการซื้อ
ร้านแรกก็อายแล้วเนี่ย ขนมวัฟเฟิลเราซื้อร้านไหนก็ได้
ใช่พอไหม
พร้อมไปค่ะ
เดินชิวไปป้าเพราะมีจำกัดเวลานะ
เอาเหรอ พี่บอกช้าไปไหม Star Cam มาตลอดเลยนะ มอไซค์ไหมขโมยคันเห็นไหมบอกแล้วคนมองจะถามว่ากลัวคนมอง มองกี่คนแล้วดีกว่าทำไมยังแต่งตัวให้เราอายด้วย อุ๊ยร้านนี้น่ารักเคยได้ยินอยู่ว่าแบบร้านนี้อร่อยแต่เข้าไปสั่งพอจะเจอก็เจอเนาะง่ายง่าย มีเยอะมาก เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ตอนนี้เรากำลังรอวัฟเฟิลกันอยู่นะคะพี่
ทันไหม
ทันไหมเนี่ย กี่โมงนี่หมดไปแล้วนะ15นี่เรียบร้อยวัฟเฟิลของเรา
ทันทัน
น่ารักมากอะแต่ไปต่อภารกิจต่อไปอะไรพี่เอามาเลยเร็วเดี๋ยวเวลาหมด แชมพูสมุนไพรมะกรูดดอกบัวคู่ ซื้อที่ไหนล่ะครับร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น
ไป
มาเซเว่นอยู่นี่ไง นี่เจอแล้วแชมพูสมุนไพรมะกรูดดอกบัวคู่ แต่ว่าอันนี้จะเป็นขนาด 140 ml ค่ะ ซื้อง่ายๆที่ 7-Eleven นะจ๊ะจ่ายตังค่ะ mission ที่ 2สำเร็จแล้วนะคะ แชมพูสมุนไพรมะกรูดดอกบัวคู่ อย่าลืมไปตำกันนะจ๊ะ mission ที่ 3 มาเลยจ้ะ
เร็วๆขอโทษลูก
น้ำเพื่อสุขภาพแถวนี้มีเยอะไปเลยเหรอ น้ำเพื่อสุขภาพ ตอนนี้มุกเจอแล้วค่ะ นี่เหมือนสีชุดมากๆอะโวคาโดนั่นเองค่ะอะโวคาโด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 อะโวคาโดคาโด
เป็นยังไงนะ ได้เข้าร้านปะ
เกรงใจ นี่อะโวคาโดแก้วหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไหนนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
3ภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะ
ส่วนแว่นตาเราใส่ไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะมันมองไม่เห็นทาง นี่วัฟเฟิลชาดา แชมพูสมุนไพรมะกรูดดอกบัวคู่ น้ำผลไม้เพื่อสุขภาพ complete ค่ะ แล้วเวลาเกินไหมพี่
ใช้เวลาไปทั้งหมด 25 นาที
เฮ้ยเหลือตั้ง 5 นาทีอ่ะ
เป๊ะมาก
เก่งมากๆเลย
นอนเดี๋ยวคอมุกวาง
ชื่นใจต่อไปเนี่ย เราจะตามใจซูชิบ้าง เนื่องจากว่าทั้งวันนี้เป็นวันของเรานะ อยากไปไหน อยากไปเล่นน้ำ อยากไปกินนู่นกินนี่ไหม เดี๋ยวพาไปให้หมดเลย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหนูจะพาซูชิไปทำอะไรบ้างว่าไหมลูก ไป ไป นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้มุกอยู่ที่โดคอบิสโทนะคะ ที่นี่เป็นที่ที่ซูชิต้องมีความสุขที่สุดของคลิปนี้ค่ะ มีทั้งของเล่นสระว่ายน้ำ ร้านตัดขนดีที่สุด น่าโยนซูชิลงไปสระว่ายน้ำใหญ่มาก ไปโลกอยากไปไหน เขาเลือกจะไปของเล่น เดี๋ยวมุกจะพาชิเข้าไปฝึกด้านในนี้นะคะลุ้นมากๆ พาไปหาเพื่อนด้วยค่ะ เพื่อนเขาชื่อว่าจัมโบ้เหมาะกับตัวเขามากๆ จัมโบ้ ไม่นะ โบมากๆเย้ใจเย็นซูชิเคยไปใกล้ที่สุดคือไปอีสวิลพอได้กินหมาใหญ่กลัวค่ะโอ๊ยจัมโบ้เหยียบขา ทำความรู้จักกันก่อน โอ้ทุกคนใจเย็นๆซูชิ ไหวไหมลูกอาการมันเป็นยังไง
กำลัง
คนตื่นเต้นกว่าหมาอีกตอนแรกคิดว่าจะเอาชีไปฝึกแต่ว่าน้องยังตัวเล็กมากเดี๋ยวมุกจะพาซูชินะคะไปทำภารกิจต่างๆทดสอบความสามารถเยอะมากเดี๋ยวเรามาดูความสามารถซูชิกัน ธรรมดาธรรมดาที่ไหนชิ หนึ่งสองสามชี้มา
มาเร็ว
ชี้มาเร็ว ชี้มาเร็วสุดยอด complete เก่งมากพาไถตูดไถตูด ทันมาแล้ว
ปกติมุกฝึกเองไหมคะปกติ
ฝึกเองค่ะนั่งขอมืออะไรอย่างเงี้ยเป็น basic ง่ายๆอันนี้ซูชิทำได้กำลังฝึกอยากให้ชิคานชิอะเวลาได้ยินเสียงว่าเก่งมากเขาจะดีใจแต่ถ้าเสียงต่ำก็คือชัดเจนทำผิดเจ๊อย่างเงี้ยปึ๊บทุบหน่อยขาแข็งมากลูกขาแข็งมากๆชิเหมือนไม่ได้เดินเลยตอนนี้เหมือน <laughs> โอ้ไม่เอาอ่ะลูกหนูกลัวเลยหนูเหนื่อยหรือหนูอะไร ไป mission นี้นะคะซูชิขอยอมยกธงขาวค่ะเพราะว่าชีกลัวความสูงเนาะไม่เป็นไรอยู่ด้วยตลอดไม่ตกอ่ะให้ไม่เอาด้วยงอนหนูกลัวความสูงภารกิจนี้น่าจะไหวให้วิ่งตามเราชิ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ชิ
มุกวิ่งให้ดูก่อน
ชิมานี่มันไม่ไป เฮ้ยบู ทำ ชิมาแล้ว
เร็วขอสักท่อนหนึ่งอะลูกอะท่อนหนึ่งให้ผ่านเลย
ชิ มานอนหนึ่งแล้ว ชิ ชิ สุดความสามารถแล้วเนี่ย เก่งมาก โอ๊ยเอ้ยเหนื่อยกว่าไม้เนี่ยสรุป mission เมื่อกี้ให้ผ่านไหม
ผ่านให้แหละ
ให้เหรอสุดๆเก่งมากเก่งมาก ชิมาแล้วชิมาแล้วเก่งมาก ชิ เก่งมากชิเก่งมากมาเร็ว Mission complete ไม่ต้องเลี้ยงข้าวเก่งมากซูชิเก่งมากไม่ฟังเลยลูกบอกเป็นแม่ลูกกันมากๆต้องเอาซูชิออกมาฝึกข้างนอกเพราะว่าข้างในเนี่ยมีกลิ่นน้องหลายตัวมากซูชินั่ง
น้องมุกขอพี่ขอ
นะขอมือหน่อยเก่งมากแล้วทำไมหนูหันตูดให้กล้องล่ะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะที่ซูชิจะได้ลงน้ำเรามาดูกันว่ารอบนี้จะเฟลไหมหรือว่าเขาจะแบบว่ายน้ำได้ดีไปดูกันค่ะว่าเนี่ยคือการว่ายน้ำของซูชิครั้งแรกในชีวิตไม่เคยลงน้ำมาก่อนเลยลงอ่างที่บ้านก็ไม่เคยค่ะเดี๋ยวมาลุ้นกัน นี่มาเร็ว
มันยังยืนสูงนะ ถูกนะปกติไม่เคยเห็นหน้าอย่างนี้เลย ตอนนี้นะคะซูชิก็เริ่มหนาวแล้วเดี๋ยวมุกขอตัวพาน้องเนี่ยไปอาบน้ำเป่าขนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบายตอนนี้มุกก็มานั่งรอซูชิอาบน้ำเป่าขนนะคะตรงนี้เป็นส่วนของรีสอร์ทค่ะระหว่างเราแบบนั่งรอน้องหมาอุ้ยนี่อย่างที่บอกเขามีอาหารด้วยค่ะล่าสุดเจอพี่พลอยพี่พลอยก็ให้คำแนะนำดีค่ะเยอะเลยแหละเกี่ยวกับน้องหมาเราจะแบ่งปันกันในเรื่องแบบเอ้ยดาริ่งกินอะไรซูชิกินอันนี้นะอึดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็น topic ที่แบบเราไม่เคยคุยกันเนาะปกติเราจะคุยแต่แบบไปเที่ยวไหนดีก็สนุกไปอีกแบบนึงแต่ว่าดาริ่งเนี่ยแฟนในอนาคตนะบอกเลยเอาจริงๆซูชิเป็นตัวที่แบบมุกเลี้ยงเต็มๆตัวแรกแบบคนเดียวเลยก็เลยแบบต้องทำทุกอย่างเอง 100% ก็เลยผูกพันเป็นพิเศษ นี่ค่ะมาแล้วซูชิ หอมคือตั้งแต่ที่มุกได้ซูชิมา มันเหมือนกับว่าเราได้รับผิดชอบอีกชีวิตหนึ่งมากขึ้นค่ะพอเรามีเขาเพิ่มมาอีกชีวิตหนึ่งเงี้ยเราก็ต้องเป็นห่วงคือเราจะนึกถึงแต่หน้าเขาว่าแบบเฮ้ยจะอยู่บ้านได้ไหมให้อยู่บนรถละกันอยู่ใกล้กว่าอะไรอย่างเงี้ยจะนึกถึงแบบนี้ตลอดก็อยากจะฝากทุกๆคนเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมีแพลนว่าอยากจะเลี้ยงน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยมีเวลาให้กับน้องเยอะๆจริงๆเขาก็แบบค่อนข้างเป็นเพื่อนเราในแบบทุกๆยามจริงๆก็อยากให้มีเวลาเยอะๆค่ะอยู่กับเขาเยอะๆเดี๋ยวเราไปเดินเล่นก่อนกลับกันไหมคะไป เอาล่ะ เสร็จหมดทุกอย่างแล้วค่ะสำหรับวันนี้กับ One Day with Sushi ค่ะ ชิเป็นอย่างไรบ้างหนูตอบแทนซูชิแล้วกันซูชิดีใจค่ะ นานๆทีจะได้ออกจากบ้านแล้วมุกก็รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะมุกก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้พาซูชิมาแบบ outdoor เล่นน้ำมาเจอเพื่อนหมาแบบหลายๆพันธุ์แบบนี้เท่าไหร่ ถือว่า Star Cam ก็เป็นรายการแรกที่มุกพาซูชิมาค่ะ สบายไหมชิ นี่แหละค่ะ ถึงแม้ว่าจะกิจกรรมเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าผมมุกเนี่ยก็ยังสวยและก็เป๊ะอยู่เสมอค่ะ ยังไงก็อยากจะถามแฟนๆทุกๆคนเลยนะคะ ถึง feedback ที่ทุกๆคนได้ลองใช้แชมพู แล้วก็ครีมนวดผมสมุนไพรมะกรูดดอกบัวคู่เนี่ย feedback เป็นยังไงกันบ้าง ลองคอมเมนต์มาให้อ่านกันข้างใต้นะคะ เดี๋ยวมุกจะรออ่านค่ะ และ EP นี้นะคะ เรายังมีปลอกหมอนแจกทุกคนเหมือนเดิม แต่ว่าทุกคนต้องไปติดตามกติกาข้างใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ได้ปลอกหมอนไปแล้วก็ถ่ายรูปมาโชว์กันเยอะๆนะคะ ยังไงวันนี้มุกขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ชิบ๊ายบายเร็ว ชิ บ๊ายบาย บ๊ายบาย